Dual View Video เป็นการถ่ายวิดีโอพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง สุดล้ำ และยังสามารถเลือกได้ถึง สาม รูปแบบ คู่แข่งทำได้น้อยกว่า เอ ไอ Matte Portrait เป็นการรวมสองวิดีโอให้เป็นหนึ่ง ทำให้วิดีโอดูโดดเด่นไม่ซ้ำใคร คู่แข่งไม่สามารถทำได้ Ultra Night Video เป็นการถ่ายวิดีโอย้อนแสงในตอนกลางคืน ทำให้ภาพสวยสว่างดูคมชัดทั้งบุคคลและฉากหลัง คู่แข่งไม่สามารถทำได้ Light เอช ดี อาร์ เป็นการถ่ายวิดีโอย้อนแสงในตอนกลางวัน ทำให้ภาพสวยสว่างคมชัดทั้งบุคคลและฉากหลัง คู่แข่งทำได้ไม่ดี ภาพที่ได้ออกมายังคงดูมืดอยู่ เอ ไอ Color Portrait เป็น เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถโฟกัสแยกสีออกจากบุคคล ที่สามารถแยกสีบุคคลออกจากฉากหลัง ทั้งรูปภาพและวิดีโอได้อย่างชัดเจน และยังสามารถฉายวีวิดีโอโมโนโครมที่สามารถเลือกสีที่ต้องการได้หนึ่งสีจากสามสี คู่แข่งไม่สามารถฉายวิดีโอโมโนโครมที่สามารถเลือกสีตามที่ต้องการได้ เก้าร้อยหกสิบ Frame Rate Smart Slow Motion เป็นการถ่ายวิดีโอ Slow Motion ความละเอียดสูง เก้าร้อยหกสิบ frame rate และสามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับ คู่แข่งในเรทราคาเดียวกันจะใช้แค่ สองร้อยสี่สิบ frame rate และปรับได้แค่ สอง ระดับ ถ้าจะใช้ความละเอียด เก้าร้อยหกสิบ frame rate ต้องจ่ายแพงกว่า Night Flare Portrait เป็นโหมดถ่ายรูปบุคคลในตอนกลางคืน ทำให้บุคคลดูโดดเด่น และเบลอฉากหลังให้มีมิติมากยิ่งขึ้นเหมือนกับใช้กล้องโปรถ่าย คู่แข่งมีแค่ Night Mode ภาพที่ได้ออกบุคคลดูไม่โดดเด่นและไม่เบลอฉากหลังให้ Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด Image สามารถฉายภาพในความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ซูมภาพภาพไม่แตก คู่แข่งไม่สามารถทำได้
ยายคนนี้ฉันไม่เคยซื้อน่ะยายผู้หญิงที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
Image Color Engine เป็นการอาจถ่ายภาพ
ผู้ชายเต็มเลย
คมชัดแม้มือสั่น คู่แข่งไม่สามารถทำได้
ไปแล้วนะ
ห้าสิบ Fast Charge ชาร์จเร็วชาร์จไว กับ ห้าสิบ วัตต์ ชาร์จเพียง ห้า นาที สามารถดูวิดีโอได้ สาม ชั่วโมง ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง สี่สิบแปด นาที Smart Air Control สามารถเลื่อนแอปพลิเคชันและรับสายได้โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ Smart Spying Prevention เป็นการปกปิดข้อมูลส่วนตัวแม้อยู่ในที่สาธารณะ เมื่อมีบุคคลอื่นมองหน้าจอ อ่า คู่แข่งในเรทราคาเดียวกันไม่มี Smart Spying ปกปิดข้อมูลส่วนตัวให้เหมือนกับตัว Reno ห้า Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการถ่ายภาพและวิดีโอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Refresh Rate อัตราการกระพริบของหน้าจอ เก้าสิบ ครั้งต่อวินาที ทำให้หน้าจอดูลื่นไหลมากยิ่งขึ้น คู่แข่งให้อัตราการกระพริบหน้าจอ หกสิบ หกสิบ Refresh Rate ทำ อ่า หน้าจอไม่ลื่นไหล Gaming Custom Mode เข้าเกมได้ไวไม่ต้องรอโหลด คู่แข่งไม่สามารถทำได้ Game Mode ปิดการแจ้งเตือนทำให้เล่นเกมได้อย่างต่อเนื่อง คู่แข่งไม่สามารถทำได้ Black Screen Message เล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องและไม่พลาดทุกการสนทนา คู่แข่งไม่สามารถทำได้ ดีไซน์มาพร้อมกับสี Fantasy Silver สวยจบครบทุกสี ด้วย Diamond Spectrum และสี Starry Black ดีไซน์สุดคุ้มสุสุขุมดูหรูหรา กรอบกล้องประกายทองสีกรอบกล้องประกายสีรุ้ง คู่แข่งเป็นดีไซน์แบบเก่า และดูไม่หรูหรา All Around Customization ลูกเล่นไม่ซ้ำใครเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้เป็นคุณ คู่แข่งไม่สามารถทำได้ Quick Drop สามารถใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันพร้อมๆกัน ด้วยหน้าต่างแบบลอย คู่แข่งไม่สามารถทำได้ Three Finger Travel ไว้ Google Lens แปลภาษาได้ง่ายๆ เพียงแค่แคปหน้าจอ คู่แข่งไม่สามารถทำได้ แล้วก็ Reno ห้า จี ใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ด หกห้า จี รับสัญญาณ ช่วยในเรื่องของการรับสัญญาณ ห้า จี ได้ทั้งสองระบบ ทั้ง เอส เอ และ เอ็น เอส เอ มาพร้อมกับ เอ ไอ Beautification ที่สามารถปรับแต่งความงามได้ถึง แปด แบบ และดีไซน์ Galactic Silver ด้วยนวัตกรรม Reno Glow และสี Starry Black กรอบกล้องประกายทอง ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ ชาร์จ ห้า นาที ดูวิดีโอได้ สี่ ชั่วโมง ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง สามสิบห้า นาที Reno ห้า Pro ห้า จี ใช้ ซี พี ยู MediaTek Dimensity พัน Plus ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน สี สี Galactic Silver ด้วยนวัตกรรม Reno Glow และสี Starry Black กรอบกล้องประกายสีรุ้ง ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ชาร์จ SuperVOOC สองจุดศูนย์ ชาร์จ ห้า นาที ดูวิดีโอ สี่ ชั่วโมง ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง สามสิบ นาที